หลายท่านคงเจอปัญหาในเรื่องของยอดวิวน้อย นะคนชมก็น้อย แต้มก็น้อย ทุกอย่างน้อยหมด ผมก็เป็นครับ เหรียญผมก็วิ่งนะ แต่ก่อนไม่วิ่งเลย <laughs> ครับผม สวัสดีครับ สำคัญนะครับ ซึ่งบางท่านที่เขากำลัง เล่นอยู่เนาะ เปิดโแล้วครับ การมีส่วนร่วมค่า impression อะไรต่างๆ แต้มขึ้นดี และสิ่งที่น่าน่าดีใจอีก ก็คือการชมคลิปหนึ่งนาทีแล้วครับ การมีส่วนร่วมค่า impression อะไรต่างๆ แต้มขึ้นดี และสิ่งที่น่าน่าดีใจอีก ก็คือการชมคลิปหนึ่งนาทีเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ก็อยากจะให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จไวขึ้นนะครับ นะครับ ก็ก็ลองทำดู ทำดูแล้วก็ท่านจะเห็นการเปลี่ยนแปลง แต่เวลาทำแล้วท่านนะนี่อยากให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ แล้วก็ผมก็เห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วมันดีขึ้น ก็เลยอยากมาแบ่งปัน ส่วนท่านที่ทำอยู่แหละจุดหลักเลยนะ ถ้ามีเวลาผมก็ทำตรงส่วนอื่นต่อ แต่สอง สองจุดเนี่ยคือใต้คลิปของเราเองกับ การไปเยี่ยมบ้านเพื่อนนะครับ แล้วก็ไปชมคลิปเพื่อนจนเปิดเฟซเปิดเล่นอะไรอยู่ เขาก็ตอบมาทันทีเลย เพราะฉะนั้นช่องทางนี้สำคัญคือการตอบใต้คลิป สิ่งที่ที่เกิดขึ้นคือแต้มการเข้าถึงสามนาทีกับหนึ่งนาทีครับ พุ่งขึ้นเยอะมาก แต่ก่อนนี่ผมก็ชมตั้งเยอะนะ ชมคลิปแต่ชมแบบชมปัดไงครับ ติดแดงตลอดในช่องการรับชมนะ การชมคลิป นะฮะต้องชมให้จบ นะต้องชมให้จบ เหรียญผมก็วิ่งนะ แต่ก่อนไม่วิ่งเลย <laughs> ครับผม สวัสดีครับ ท่านวันนี้มีสองอย่าง นะครับ ก็ลองไปทำดู ไม่เชื่อไม่เป็นไร แต่ประสบการณ์ผมยืนยันได้ว่าผมทำแล้วมันมันเห็นผลจริง นะครับ ช่องทางหลายท่านคงเจอปัญหาในเรื่องของยอดวิวน้อย นะคนชมก็น้อย แต้มก็น้อย ทุกอย่างน้อยหมด ผมก็เป็นครับใต้เราใต้คลิปเราใช่ไหม เราไปดูใต้คลิปของเราแล้ว เราต้องไปหาเขาด้วย ไปทักทาย ไปชมคลิปเขา ไปชมข้อมูลรูปภาพอะไรของเขา จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ ถ่ายเขาเรียบร้อยต้องไปชมเขาด้วย ต้องต่อยอดจากตรงนั้น หลังจากที่เราทักทายเพื่อนๆ เพราะเขามาทักทายเราใต้คลิปเราใช่ไหม เราไปดูใต้คลิปของเราแล้ว เราต้องไปหาเขาด้วย ไปทักทาย ไปชมคลิปเขา ไปชมข้อมูลรูปภาพอะไรของเขา จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ก็อยากจะให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จไวขึ้นนะครับ นะครับ ก็ก็ลองทำดู ทำดูแล้วก็ท่านจะเห็นการเปลี่ยนแปลง แต่เวลาทำแล้วท่าน ใครที่ลองลองเข้าไปดูนะครับว่าของตัวเองเนี่ยช่องการรับชมติดแดงไหม ไม่เขียวเลยอะไรประมาณนี้ แล้วก็ แต้มได้น้อยท่านลองไปทำตรงนี้ดูครับสำคัญอันดับหนึ่ง จริงๆมันมีหลายช่องทางกูรูเลยท่านก็พยายามแนะนำเราว่าเป็นปัญหาที่เกิดกับผมจริง คือยอดวิวน้อย แต้มน้อย คนชมน้อย ทุกอย่างไม่ค่อยดีนะ คือมันน้อยหมดแหละ ติดแดงอีก นะเข้าถึงหรือค่า impression หรือการรับชมต่างๆตัวนี้ นะขึ้นดีมากนะขึ้นดีมากนะเพราะฉะนั้นท่านก็อย่าลืมผมอยากแนะนำ การชมคลิปเขา การตอบคำถามใต้ใต้ใต้คลิปของเขาใต้ข้อความของเขาครับเวลาเราไปชมเพื่อนไปบ้านทายเขาเรียบร้อยต้องไปชมเขาด้วยต้องต่อยอดจากตรงนั้นหลังจากที่เราทักทายเพื่อนๆเพราะเขามาทักทายก็ตอบได้นะมันมีทุกช่องทางทั้งกระดิ่งทั้งหน้าฟีดทั้งโอ้ยทั้งสตอรี่ทั้งอะไรเยอะแยะที่ที่เราต้องไปตอบนะที่เขาเวลาเขาทักมาใช่ไหมครับแต่ช่องทางที่ทายเขาเรียบร้อยต้องไปชมเขาด้วยต้องต่อยอดจากตรงนั้นหลังจากที่เราทักทายเพื่อนๆเพราะเขามาทักทายก็ตอบได้นะมันมีทุกช่องทางทั้งกระดิ่งทั้งหน้าฟีดทั้งโอ้ยทั้งสตอรี่ทั้งอะไรเยอะแยะที่ที่เราต้องไปตอบนะที่เขาเวลาเขาทักมาใช่ไหมครับแต่ช่องทางที่เปิดเฟซเปิดเล่นอะไรอยู่เขาก็ตอบมาทันทีเลย เพราะฉะนั้นช่องทางนี้สำคัญคือการตอบใต้คลิป สิ่งที่ที่เกิดขึ้นคือแต้มการเข้าถึงนะฮะนี่อยากให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ แล้วก็ผมก็เห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วมันดีขึ้นก็เลยอยากมาแบ่งปัน ส่วนท่านที่ทำอยู่แล้วครับ การมีส่วนร่วมค่า impression อะไรต่างๆแต้มขึ้นดีและสิ่งที่น่าน่าดีใจอีก ก็คือการชมคลิปหนึ่งนาทีอ๋อ ไม่เอ๋อแน่นอน รายการนี้ไม่เอ๋อลองดูกันแล้วกันครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาแบ่งปันเทคนิคดีๆความรู้ดีๆ สำเร็จสุด แม้ว่ายอดวิวมันจะค่อยๆขึ้นทีละนิดแต่ว่าแต้มในช่องประสิทธิภาพนะครับ ขึ้นดีมาก นะซึ่งโดยเฉพาะการเรียนผมก็วิ่งนะแต่ก่อนไม่วิ่งเลย <laughs> ครับผมสวัสดีครับ ก็เป็นช่องทางสำรอง ที่ควรต้องปฏิบัติเหมือนกันแต่อันดับหนึ่งของทุกวันที่ท่านต้องทำก็คือการไปดูใต้คลิปของตนเองมีเพื่อนเรามาทักทายจบสองอย่างแค่นั้นเองที่สำคัญต่อวันที่ต้องทำนะครับส่วนอื่นๆทำบ้างไม่ทำบ้างครับ สิ่งที่เกิดขึ้นของผมคือจากที่แดงช่องประสิทธิภาพของผมนะ เดี๋ยวนี้เขียว ครับสวัสดียามเช้าครับสวัสดีครับก็มาทักทายนะครับวันศุกร์ วันแห่งความสุขครับวันนี้สามนาทีกับหนึ่งนาทีครับ พุ่งขึ้นเยอะมากแต่ก่อนนี่ผมก็ชมตั้งเยอะนะชมคลิปแต่ชมแบบชมปัดไงครับ ติดแดงตลอดในช่องการรับชมนะจุดหลักเลยนะถ้ามีเวลาผมก็ทำตรงส่วนอื่นต่อแต่สอง สองจุดเนี่ยคือใต้คลิปของเราเองกับ การไปเยี่ยมบ้านเพื่อนนะครับแล้วก็ไปชมคลิปเพื่อนตนไปไหมเขาถามอะไรยังไง ต้องตอบให้ชัดแล้วก็พยายามเขียนยาวๆหน่อย นะครับทักทายพูดคุยให้มีเกิดการมีปฏิสัมพันธ์ ไม่เอ๋อแน่นอน รายการนี้ไม่เอ๋อลองดูกันแล้วกันครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาแบ่งปันเทคนิคดีๆความรู้ดีๆทายเขาเรียบร้อยต้องไปชมเขาด้วยต้องต่อยอดจากตรงนั้นหลังจากที่เราทักทายเพื่อนๆเพราะเขามาทักทาย เขามาทักทายเราไงเราต้องไปทักทายเขา เนี่ยครับชัดเจน เอ ไอ เขาก็รู้สึกว่าเขาอันนี้ดีแต้มให้ให้ดี แล้วก็ไหมเขาถามอะไรยังไง ต้องตอบให้ชัดแล้วก็พยายามเขียนยาวๆหน่อย นะครับทักทายพูดคุยให้มีเกิดการมีปฏิสัมพันธ์เขาเรียบร้อยต้องไปชมเขาด้วยต้องต่อยอดจากตรงนั้นหลังจากที่เราทักทายเพื่อนๆเพราะเขามาทักทายเขาเรียบร้อยต้องไปชมเขาด้วยต้องต่อยอดจากตรงนั้นหลังจากที่เราทักทายเพื่อนๆเพราะเขามาทักทายเราใต้คลิปเราใช่ไหมเราไปดูใต้คลิปของเราแล้วเราต้องไปหาเขาด้วย ไปทักทายไปชมคลิปเขาไปชมข้อมูลรูปภาพอะไรของเขาจุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ แต่ก่อนผมชมไม่จบนะผมชมแป๊บเดียวผมถือว่าผมได้ไปเลยไง แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้อะไรแต้มก็ไม่ขึ้นแดงก็ยังเหมือนเดิมแต่ผมทำเปลี่ยนใหม่ผมทำสองอย่างเนี่ยใครที่ลองลองเข้าไปดูนะครับว่าของตัวเองเนี่ยช่องการรับชมติดแดงไหม ไม่เขียวเลยอะไรประมาณนี้แล้วก็ แต้มได้น้อยท่านลองไปทำตรงนี้ดูครับว่าต้องทำนั่นทำนี่ผมทำตามหมดครับ แต่ประสบการณ์ของผมแปดเดือนนะ ผมมองว่า สองช่องทางนี้แหละ สำเร็จสุด เหรียญผมก็วิ่งนะแต่ก่อนไม่วิ่งเลย <laughs> ครับผมสวัสดีครับ จบสองอย่างแค่นั้นเองที่สำคัญต่อวันที่ต้องทำนะครับส่วนอื่นๆทำบ้างไม่ทำบ้างครับ สิ่งที่เกิดขึ้นของผมคือจากที่แดงช่องประสิทธิภาพของผมนะ เดี๋ยวนี้เขียวเรา เขามาทักทายเราไงเราต้องไปทักทายเขา เนี่ยครับชัดเจน เอ ไอ เขาก็รู้สึกว่าเขาอันนี้ดีแต้มให้ให้ดีแล้วก็แล้วก็ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ปัญหาที่เจอมาให้กับทุกท่านได้เรียนรู้ร่วมแล้วก็อยากให้เอาไปทำ แล้วท่านจะ ดีใจภูมิเหรียญผมก็วิ่งนะแต่ก่อนไม่วิ่งเลย <laughs> ครับผมสวัสดีครับ หลายท่านคงเจอปัญหาในเรื่องของยอดวิวน้อย นะคนชมก็น้อย แต้มก็น้อย ทุกอย่างน้อยหมด ผมก็เป็นครับผมท่านวันนี้มีสองอย่าง นะครับก็ลองไปทำดูไม่เชื่อไม่เป็นไร แต่ประสบการณ์ผมยืนยันได้ว่าผมทำแล้วมันมันเห็นผลจริง นะครับช่องทางแล้วก็ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ปัญหาที่เจอมาให้กับทุกท่านได้เรียนรู้ร่วมแล้วก็อยากให้เอาไปทำ แล้วท่านจะ ดีใจภูมิใจกับการชมคลิปสาม <coughs> สามอะไรสามวินาทีไอ้ผมทำแป๊บเดียวไม่นานผมทำตลอดแต่ทำทุกวันนะ เออมันขึ้นดีครับอันนี้ก็เลยนำเทคนิค เล็กๆน้อยๆจากประสบการณ์จริงจากปัญหาที่สามนาทีกับหนึ่งนาทีครับ พุ่งขึ้นเยอะมากแต่ก่อนนี่ผมก็ชมตั้งเยอะนะชมคลิปแต่ชมแบบชมปัดไงครับ ติดแดงตลอดในช่องการรับชมนะนะครับเช้าวันนี้นะครับก็สดชื่นนะครับมีความสุขกันนะครับก็ทานกาแฟด้วยนะครับ วันนี้ก็อยากมาบอกว่าต้องต้องเช็คว่าก่อนเริ่มเราเป็นอย่างนี้นะลองทำตามที่ผมแนะนำเราเป็นยังไง นะแล้วท่านจะรู้ว่าอ๋อ ต้องออกเรา เขามาทักทายเราไงเราต้องไปทักทายเขา เนี่ยครับชัดเจน เอ ไอ เขาก็รู้สึกว่าเขาอันนี้ดีแต้มให้ให้ดี แล้วก็ดีที่สุดคือช่องทางใต้คลิป คลิปของอะไรของเราเองนะครับ ท่านต้องไปตอบทุกวันตรงนี้ดีมากได้ผลมากแล้วก็เห็นผลไว ช่องทางอื่นก็ ครับสวัสดียามเช้าครับสวัสดีครับก็มาทักทายนะครับวันศุกร์ วันแห่งความสุขครับวันนี้ที่หนึ่งคือการที่เราไปตอบใต้คลิปนะครับ ตอบช่องทางอื่น สำเร็จสุด แม้ว่ายอดวิวมันจะค่อยๆขึ้นทีละนิดแต่ว่าแต้มในช่องประสิทธิภาพนะครับ ขึ้นดีมาก นะซึ่งโดยเฉพาะการเป็นปัญหาที่เกิดกับผมจริงคือยอดวิวน้อยแต้มน้อยคนชมน้อย ทุกอย่างไม่ค่อยดีนะคือมันน้อยหมดแหละติดแดงอีก นะครับเช้าวันนี้นะครับก็สดชื่นนะครับมีความสุขกันนะครับก็ทานกาแฟด้วยนะครับ วันนี้ก็อยากมาบอกว่าผมทำแป๊บเดียวไม่นานผมทำตลอดแต่ทำทุกวันนะ เออมันขึ้นดีครับอันนี้ก็เลยนำเทคนิค เล็กๆน้อยๆจากประสบการณ์จริงจากปัญหาที่ เหรียญผมก็วิ่งนะแต่ก่อนไม่วิ่งเลย <laughs> ครับผมสวัสดีครับ